สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ลูกสาวกลับมาบ้านนะคะ แม่ทรายก็เลยจะทำอะไรอร่อยๆทานกันนะก็เลยจะมาทำขนมกุยช่ายนะคะ วันนี้จะทำ2ไส้ก็คือเป็นไส้กุยช่ายแล้วก็ไส้หน่อไม้นะคะ แล้วก็จะไปทานกับแม่ย่านะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็
แม่ล่า แม่ล่า
แล้วก็จะเอาไปกินด้วยกันที่บ้านแม่ย่านะคะ กุยช่ายก็มาจากเมืองจีนเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะสูตรใครก็สูตรมันนะคะ ไม่มีการผิดหรือถูกประการใดนะคะ ทีนี้แม่ทรายก็จะมาทำสูตรของแม่ทรายนะคะ แล้วก็จะมีใบกุยช่ายที่ทำความสะอาดแล้วก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ
ทำไมต้องใส่เบกกิ้งโซดาล่ะ
ก็จะทำให้ผักมันเขียวลูกไม่น่ากิน
อืม
แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อนนะคะ กะกะเอานะคะ ไม่มีอะไรตายตัวเนาะ เพราะว่าเวลาทำอาหารบ่อยๆ เราก็พอจะกะได้นะคะ อันนี้เค็มแล้วเพราะฉะนั้นก็ใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปประมาณ1หยิบมือนะคะ อันนี้น้ำตาลทราย2ช้อนชานะคะ เพราะว่า
ใช้แรงขยำนิดนึงนะคะ น้ำมันจะได้ออกจากผักค่ะ
ขยำผักจะได้ตาย การปรุงรสก็ไม่ต้องปรุงเข้มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องกินกับน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะลูกเนาะ
Yes.
ขยำเยอะๆบีบด้วยลูกบีบบีบนวดนวดเข้าไป อย่างนั้น
แม่จะทำสูตรแป้งหนาหรือแป้งบางแม่ชอบกินบางเหรอ
แม่เหรอ ไม่ต้องบางมาก บางใสแจ๋วก็ไม่ไอ้นี่นะ
อืม
ธรรมดา คั้นพอประมาณนะคะ ทิ้งกุยช่ายไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผักมันก็จะคายน้ำออกมานะคะ ทีนี้ก็จะเอาลงไปผัดโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะในนี้มันมีน้ำมันผสมอยู่แล้วนะคะ ขูดลงให้หมดเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีก็พอนะคะ
ผัดกับหมูกับ
ไม่ต้องค่ะลูก อันนี้กุยช่ายอย่างเดียวเขาไม่ใส่หมู อันนี้แม่ทรายมีกระเทียมเจียวนะคะ ก็เลยจะใส่กระเทียมเจียวไปนิดนึงนะคะ จะได้เพิ่มความหอมให้กับไส้ของเรานะคะ เวลาผัดมันจะได้แบบลดความเหม็นเขียว เพราะว่าเวลาเราขยำอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราผักเราขยำไม่ตาย มันจะเหม็นเขียวแล้วกินไม่อร่อย ทีนี้ก็กุยช่ายที่ได้นะมาคั้นเอาน้ำออกนะคะ อันนี้เราก็บีบน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความแห้งดีพอประมาณนะคะ
ทีนี้เราจะมาทำไส้หน่อไม้กันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมใส่ลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ
แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปผัดนะคะ ทำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่ทรายก็จะเอาให้ลูกกลับไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมกับกุ้งแห้งสับนะคะ เพื่อความอร่อยล้วนๆ เวลาถ้าเราไปซื้อเขานะ เขาไม่ค่อยใส่นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปประมาณ2ช้อน ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ ประมาณ1ช้อน เพราะว่าไส้มันไม่ต้องเข้มข้นมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทานกับน้ำจิ้มอยู่แล้ว น้ำตาล2ช้อนเล็กนะคะ แล้วก็จะเติมพริกไทยนะคะ พริกไทยป่น เสร็จแล้วก็ต้นหอมนิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ ทีนี้ก็ปิดไฟเลย เรียบร้อย เราไม่ต้องบีบเอาน้ำออกจากหน่อไม้แล้วนะคะ เพราะว่าเราบีบเรียบร้อยแล้ว เวลาผัดมันก็จะไม่มีน้ำนะคะ ทีนี้ก็มาทำในส่วนของแป้งกันนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ
ใหญ่ม่อม
แป้งเท้ายายม่อม
ยายแม่ชื่อม่อม
<laughs> ไม่ใช่ เขาชื่อแป้ง ชื่อเต็มๆคือแป้งเท้ายายม่อม โอเค <laughs> แล้วก็แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลังนะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ก็น้ำตาลค่ะ
เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะคะ น้ำค่อยๆเติมนะคะ นวดไปก่อนลูก เพราะว่าแป้งมันเป็นเม็ด นวดให้แป้งมันแตกอะลูก
กลิ่นมันแปลกๆ
กลิ่นของแป้งดิบก็อย่างนี้แหละ ใส่แรงไปเยอะๆ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด แล้วก็ค่อยๆเติม เติมไปละลายแป้งนะคะ
ใส่เหรอ
น้ำที่เหลือละลายแป้งไปให้หมด
โอเค ละลายดีแล้วค่ะ
ใส่น้ำมันลงไปในหม้อนะคะ เพื่อที่เราจะกวนแป้งนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ถ้าไฟแรงมากแป้งเราจะไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นกวนข้างล่างกระทะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ไฟอ่อนนิดนึง
มันจับตัวเป็นก้อนเนาะ
หนูต้องคนข้างล่าง ถ้าแป้งสุกมันจะเป็นอย่างนี้ลูก
楽しいねこれ
สนุกใช่ไหม
มีงานกวนแป้งไหมแม่
<laughs>
ช่วยไปทำ
บอกท่านผู้ชมสิ ท่านผู้ชมที่ไหนมีงานกวนแป้งอะหนูจะไปทำบอกสิ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยนะ เดี๋ยวรอให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วนะ ต้องพลิกไปพลิกมานะ ทีนี้อย่ามาเปลี่ยนแม่แล้วกันทำต่อไป
หอมหอม
ต่อไป
หอมแน่ทีนี้
ต้องแบบทำให้แป้งข้างในสุกด้วยนะแผ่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 ไป อย่างนั้นอย่างนั้นแหละถูกต้องถูกต้องนั่นนะอย่าหยุดอย่าหยุด ขั้นตอนนี้แหละสำคัญนะลูก ถ้าหยุดแล้วไม่ ใช่ต้องให้แป้งมันใส ใสสัก 80%
ไม่แขน ข้างนี้จะเป็นกล้ามปูแล้ว
ไหนบอกสนุกไงทำต่อไป
กล้ามปูแล้วข้างเนี้ย
เห็นไหมแม่บอกแล้วมันไม่ง่ายเด้อ ทำต่อ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง ขั้นตอนนี้สำคัญทำต่อเดี๋ยวแป้งไหม้
เก่งอ่ะ อะไรเนี่ยร้อน ใส่ทำไม
เห็นไหม
แป้งไหมแป้งไหม ใจ
ทีนี้สองมือ อย่างนั้นสองอย่างนั้นแหละ เยี่ยม <laughs> สองมือ
ไอ้หัวเราะ หัวเราะความทุกข์ของคนอื่น
อันนี้แม่ทำ ต้องให้ทุกส่วนโดนกระทะ
เดี๋ยวก็ไปนึ่งอยู่ดีนี่
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้แหละคือขั้นตอนในการทำให้แป้งเหนียวแล้วก็นุ่ม แป้งมีความใสแล้วนะคะ นี่โอเคปิดไฟ แป้งสุกประมาณ 70-80% ละ โอเค กระมังก็มีแป้งรองไว้ด้วยนะคะ เราจะทำการพักแป้งไว้สักครู่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะก็จะใช้ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำไปสัก2ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลก็จะใส่เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะน้ำตาลอ้อยมันจะหอมนะคะ ใส่จะใส่ไป2ช้อน น้ำเปล่าไป2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดอกเกลือไปนิดนึงนะคะ ผงนัวนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะให้มันนัวเฉยๆก็คือ2จึ้ง ทีนี้ก็เคี่ยวนะคะ ทีนี้เราก็เอาแป้งมานวดต่อสักครู่นะคะ แป้งจะได้มีความเนียนนะคะ ตอนนี้มันก็ยังร้อนอยู่นิดนึงนะคะ ทีนี้เราได้ความเนียนของแป้งประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะหาอะไรปิดนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะแห้งนะคะ เสร็จแล้วนะ แม่จะเอาวางไว้ตรงนี้ให้หนู เอามาแตะๆนิดนึงนะ เพื่อที่จะไม่ติด
อืม
แป้งจะได้ไม่ติด เสร็จแล้วก็เอามือกดนี้ เสร็จแล้วก็เอานั้นที่คลึงอะที่คลึง คลึง ถ้าชอบหนาก็ไม่ต้องคลึงเยอะ ประมาณ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ตบแป้งออกนิดนึง จีบ ไม่ต้องจีบก็ได้นะลูก แค่อันนี้ธรรมดา แต่ว่าแม่น่ะจีบบ่อยเลยค่ะ
うまいね。
โซโซโอเคไหม
丸くねえじゃん。違うよ。丸を潰してからやればいいんだよ。
そうそうそう
手で全体的に押して。そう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 。
そうそうจะได้ไม่ติดมือลูก ต้องรีบทำตอนที่แป้งมันยังอุ่นอยู่นะลูก ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะแตก ถ้ามันแห้ง
ให้ทำไส้หน่อไม้ดีกว่า
大丈夫。
ป๊าช่วยลูกก็ได้
んうん。
คาเมรา
あ、
คาเมราโอ้โห
おお、うまいじゃねえか。
ไม่ไม่ไม่
これで、お、うまいね。これちょっと直す。よし、オッケー。
ちょっとやばい。
これどうすんの？
これ入れるの。
これで入れて、
อันนี้เป็นหน่อไม้
で、
包む。
อันนี้เป็นกุยช่าย
どうやってやるの？包むの？
包まればいいの、全部。
<laughs> 俺、これ大体、
แล้วแต่ป๊าป๊าถนัด ลอง
うん。
ป๊าป๊าลองดู
なんでもいいんだよ。ちゃんと包んだら。
ใช่ใช่ ทำยังไงก็ได้ที่ป๊าป๊าถนัดลองดู
あ、そうなの。
ไม่ให้มันแตกออกก็พอ
うん。そう。
โอ้ ได้กินแล้วป๊าป๊า
はい。
แตก
<laughs> ฝีมือป๊าป๊า โอเค โอ้โหดู
หัวเราะอะไรอ่ะ
ทำไมมันก้อนมันเท่าหัวอยู่ต่อยนะลูก ถ้าชอบแป้งหนาก็ไม่ต้องรีดให้มันบางมากลูก บางคนชอบแป้งบาง
あ、ちょっと多すぎた。いいか。
พี่ก็ทำให้มันไอ้นี้หน่อยสิลูก มันจะเป็นเจดีขนาดนี้ล่ะ
小籠包みたいな
ทรงอะไร ป๊าป๊าทำอะไร
อ้าว <laughs> ยิ่งกว่าเขาอีกนะ
ป๊าป๊าไม่ใช่ปั้นโอนิกิรินะ
あ、やばい。いいか。しょうがない。
ให้ป๊าป๊าไปคาเมล่านะ
退場。
ให้ป๊าป๊าออกไปควบคุมกล้องอะดีแล้ว นึ่งในน้ำเดือดปานกลางประมาณ 10 นาทีนะคะ
เอ็มว้าว
โอ้ นี่เห็นไหม ถ้าเกิดเราทำแป้งบางมันก็จะใส แต่เราไม่ได้ทำบางมาก น่ากิน อันนี้ก็เป็นไส้หน่อไม้ น่ากินเนาะ
อืม น่ากินอะ
มา ทีนี้เรามาใส่จานกัน นี่ก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะคะ ที่มีอยู่แล้ว เราก็จะเอาวางอย่างนี้ โอ้ย สวยงาม น่ากิน เห็นไหม น้ำจิ้มเราเคี่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็เย็นลงแล้วนะคะ ก็ใส่พริกลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าใส่ไปตอนที่มันร้อนๆ พริกมันจะดำนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าแม่ย่ากินไม่เผ็ดนะคะ เราก็เลยใส่ไปนิดหน่อย
เฮ้ย 熱々。
เดี๋ยวจะไปกินบ้านแม่ย่ากันนะคะ
はい、いただきます。
はい、いただきます。タケノコ美味しそう。
うん。
ป๊าป๊าคีบให้แม่อันใหญ่ๆที่ป๊าป๊าทำอ่ะ
いやいや、これは俺が食べる。
なんだって。
これおかパパ作ったから。一番大きい。
いまいち、いまいちだ。はい。
ありがとう。
うん。
うん。
タケノコ。
これはちょっといまいちだ、これは。
<laughs>
でけえ。
いただきます。
อืม
はい。
タケノコ
どう？
どうにしたの？
แป้งเหนียวอร่อยดี
おいしい？
อืม
うん、
ต้องให้ทุกคนชิมก่อนนะคะใช่
いただきます。
ชอบน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็อร่อยเหรอลูกโอ้
อืม
あ、これつけて食べんかい。
はい、これ。
あ、これつけてもいいし、
うん、
うん、うん。
うん、つけなくても関係ない。
つけなくてもいい。
何でもいいよ、お母さん。
うん。うん。
うん。
はい。
うん。
もう先にさ、
น่ากิน
ああ、ああ、ああ。
そうね、さ、
ทำได้
かぼちゃ取られちゃって。人のの取った。
อื ม ดูความนุ่มเหนียวของแป้ง
うん。うん。
ぜひ、だからもうなんかあれして。
ต้องใกล้ขนาดนั้น
もうあの人は結構だ。
そんなこと言ってきたまた。
うん、結構だな。
ไส้หน่อไม้อร่อย แป้งนุ่มเหนียว
これはタケノコだ。な。
น้ำจิ้มก็พอดีเนาะ
これも美味しいよ、こっちも。
うん、こんなん、あ、にら。
ニラ。
อะไรก็อร่อยเนาะนีละก็อร่อย
うん。
นีละก็อร่อย <laughs> ไอ้กุยช่ายก็อร่อยนะ
ニラも美味しい。
うん。
แป้งอย่างเงี้ยนะเก็บไว้ก็ไม่แข็ง
うん。
ชอบน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหนูชอบเหรอ
อืม
ไม่ใช้น้ำตาลอ้อยมันจะอร่อยเนาะมันจะหวานหอม
อืม
เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้น้ำตาลอ้อยแล้วเพราะมันแพง เขาจะใช้น้ำตาลทราย เราทำกินเองอ่ะเราก็ใส่แต่ของที่เราชอบนะ
うん。
あ、
กุยช่าย 4 กรัมนะได้แค่ไม่กี่ลูกเองเนาะ
そうだ。
อืม
あれするかい。
กุยช่ายญี่ปุ่นแพงเหมือนกันนะคะกรัมละประมาณ100
うん。
เยนแต่ว่า
そういうの、なんだか知らん。
กรัมหนึ่งมันก็เล็กนิดเดียวเองนะ
なんだ、
ปลูกเองไม่ได้เหรอ
あれだ、まだ、まだな。うん。
うん。
ส่วนหญ้าขึ้นมาเองแต่ว่ามันแก่หมดแล้ว
อืม
うん。美味しいな。
อร่อยอร่อยกว่าไปซื้อเขากินอีก
แต่คนเดี๋ยวนี้เขา นิยมกินแป้งบางแต่แม่ชอบแป้งแบบนี้มันเหมือนแป้งโบราณ
อืมก็ชอบแป้งแบบ
あるけどな。
うん。
タケノコまた好きだな。あれが一番いいわ。じゃああれ。
ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
กรอบจริง
うん。
好きだね。
ああ。
งั้นวันนี้เรามาทานขนมกุยช่ายของคุณแม่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ชอบกินขนาดนี้นะคะ แต่ว่าแม่ทำอร่อยจริงๆ ก็เลยติดใจค่ะ
ปั้นไม่สวยนะคะปั้นขี้เหร่มาก
<laughs>
<laughs> โอบ้าจังโอชิเกียว
うん、美味しかった。
แม่ย่าก็บอกอร่อยมากโอบ้าจังโดจิสกิทาเกโนโกโตะนิละ
私いらない。
นิละ
อืม
แม่ย่าชอบไส้กุยช่ายมากกว่านะคะ
ว่าจังเกี๊ยวซ่าも好きだもんね。
うん、餃子ね、美味しい。
ใช่ใช่เพราะว่าชอบเกี๊ยวซ่าเนาะ
うん。
จะคล้ายๆเกี๊ยวซ่า
はい。
โอเคนะคะคลิปวันนี้นะคะแม่ทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย